สวัสดีค่ะ กลับมาพบกันอีกครั้งนะคะ กับ ATube ช่องดูดวง แล้วย้อนดูตัว ฮวงจุ้ยห้องครัว สามข้อต้องรู้ ไม่ทำคือพลาด คลิปนี้นะคะมาดู สาม ข้อในการจัดฮวงจุ้ยห้องครัว เพื่อให้คนที่อยู่อาศัยเจริญรุ่งเรืองค่ะ ก่อนอื่นเลยนะคะ ATube ต้องขอขอบพระคุณทุกท่านที่ร่วมกดปุ่มขอบคุณเข้ามาให้ค่ะ หลายท่านถามเข้ามาว่าปุ่มขอบคุณคืออะไร นั่นก็คือหากสังเกตให้ดีๆ ด้านล่างใต้คลิปวิดีโอนี้จะมีปุ่มขอบคุณปรากฏอยู่นะคะ หากท่านไหนไม่เห็นอาจเป็นไปได้ว่าซ่อนอยู่ในปุ่มจุดสามจุดทางด้านขวามือค่ะ เป็นพระคุณอย่างสูงนะคะ หากว่ากันถึงเรื่องห้องครัวก็เป็นอีกหนึ่งปัจจัยที่ทำให้คนที่อยู่อาศัยในบ้านแต่ละหลังเจริญรุ่งเรืองนะคะ เพราะฉะนั้นเรามาดูกันหน่อยค่ะ ว่าห้องครัวที่จะเสริมฮวงจุ้ยให้ปังนั้นทำอะไรได้บ้างค่ะ มาเริ่มกันที่ข้อแรกเลยนะคะ นั่นก็คือเตาไฟค่ะ หากมองเป็นทางวิทยาศาสตร์ เตาไฟคือความร้อนนะคะ เมื่อมีความร้อนเกิดขึ้น สิ่งที่จะเข้ามาแทนที่ความร้อนก็คืออากาศค่ะ เมื่อเตาไฟอยู่ถูกที่ อยู่ถูกทิศ ตามพลังงานของบ้าน ก็จะเหนี่ยวนำอากาศเข้ามาในบ้าน หากเตาอยู่ถูกที่ อยู่ถูกทิศ ก็จะกระตุ้นให้พลังงานดี ไหลเวียนอยู่ในตัวบ้าน หากวางผิดทิศ ก็สร้างปัญหาให้กับคนในบ้านได้นะคะ ไม่ว่าจะเป็นการเจ็บป่วย ไม่สบายก็ได้เช่นเดียวกันค่ะ ถัดมา ข้อที่สองที่มองข้ามไปเลยไม่ได้เลยนะคะ นั่นก็คืออ่างล้างจานค่ะ โดยปกติแล้วน้ำกับไฟมักจะไม่ให้อยู่ใกล้กันนะคะ เนื่องจากน้ำกับไฟเป็นคู่ที่พิฆาตกัน หากวางอยู่ใกล้กัน มักจะทำให้ผู้อยู่อาศัยมีปากมีเสียง มีเหตุให้ทะเลาะไม่เข้าใจกัน แต่ในอีกมุมค่ะ เราสามารถวางตำแหน่งอ่างล้างจาน ให้สามารถแก้ฮวงจุ้ยที่เสียของบ้านได้อีกด้วยนะคะ แล้วก็มาส่งท้ายกันที่ฮวงจุ้ยห้องครัวนั่นก็คือเรื่องของความสะอาดค่ะ ความเป็นระเบียบเรียบร้อยถือว่าเป็นอีกเรื่องในทางฮวงจุ้ยที่ให้ความสำคัญมากๆเลยนะคะ ตำแหน่งห้องครัวในทางฮวงจุ้ยจะให้ความสำคัญเป็นอันดับต้นๆของการจัดฮวงจุ้ยบ้าน เพื่อป้องกันปัญหาที่จะเกิดขึ้นกับผู้อยู่อาศัยค่ะ ดังนั้นการจัดวางตำแหน่งห้องครัว ตำแหน่งการวางเตาไฟ ตำแหน่งการวางอ่างล้างจาน จึงต้องให้ความสำคัญแล้วก็ใส่ใจเป็นพิเศษกันด้วยนะคะ เอาละค่ะ และนี่ก็คือทั้งหมดทั้งมวลของเปิดฮวงจุ้ยห้องครัว สามข้อต้องรู้ที่เราอย่าทำพลาดเป็นอันขาดเลยนะคะ สำหรับคลิปหน้าค่ะ จะเป็นคลิปเรื่องราวดีๆอะไรนั้น มาคอยติดตามรับชมกันได้เลยค่ะ ขอบคุณที่รับชมค่ะ